หมูสามชั้นทอดน้ำปลา การทำง่ายๆ แล้วก็มีเทคนิคเคล็ดลับทอดยังไงถึงไม่ให้มันหมูนั้นกระเด็นออกมานอกกระทะ ว้าว เจ๊ใหญ่พาลุย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเข้าครัวเจ๊ใหญ่กัน <laughs> เจ๊ใหญ่ก็จะมีอะไรมาทำสนุกๆนะคะ แก้เหงา หมูสามชั้นทอดน้ำปลา เป็นวิธีการทำที่แบบง่ายๆ แล้วก็มีเทคนิคเคล็ดลับนะคะ ว่าทอดยังไงถึงไม่ให้ หมูมันหมูนั้นกระเด็นออกมานอกกระทะมาโดนตัวเรานะคะ ก็เจ๊ใหญ่ก็ วันนี้จะมาลองลงมือทำนะคะ โดยการเตรียมหมูสามชั้นมา2เส้น นี่นะคะ นี่ เย้ นะสวยมากนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าผลงานของเจ๊ใหญ่จะออกมาดีแค่ไหนนะคะ เทน้ำมันลงไปพอประมาณ น้ำมันพืช แล้วเราก็ใส่น้ำปลา อย่างดีนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปในน้ำมันพืชโดยที่เรายังไม่ต้องเปิดแก๊สนะคะ นี่ เราก็คนให้มันเข้ากัน เราก็เอาหมูวางลงไปเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเปิดแก๊สนะคะ นี่เป็นเทคนิคทอดแล้วหมูจะไม่กระเด็น โอเค นี่นะคะ นี่เราก็จะทำการเปิดแก๊ส นานๆได้ใช้ โอเค เราใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ ใช้ไฟแรงได้เลยนี่ หมูเราเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ว้าว สุดยอดเลย น้ำมันอาจจะมีกระเด็นบ้างนิดหน่อยค่ะ นิดเดียวจริงๆ เจ๊ใหญ่ชอบทานเหลืองๆ เหลืองแล้ว ประมาณ 7 นาที ถ้าเราทอดไฟเสมอกันนะคะ แต่ว่าเจ๊ใหญ่จะเอาให้มันแบบว่า เหลืองกว่านี้นิดนึง มันก็จะได้เป็นหมูสามชั้นทอดกรอบนอกนุ่มใน <laughs> ตามสูตรนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเจ๊ใหญ่ทำออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง ต้องลุ้นกันค่ะ ว้าว สวยไหมคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จาน แล้วก็ทำน้ำจิ้มพร้อมเสิร์ฟกันเลย <laughs> ก็โอเคนะคะ หน้าตาไม่น่าเกลียดเลย น่ารักดี เป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลา แต่ว่าเราต้องมาชิมเรื่องรสชาติกันอีกทีนึง แล้วก็เดี๋ยวทำน้ำจิ้มนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจัดใส่จานกันค่ะหอมมากนะคะ หอมน้ำปลา โอเค เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันนะคะ น้ำจิ้มของเรานะคะ ก็ประกอบด้วย น้ำปลา นี่นะคะ น้ำปลาอย่างดี 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกป่น ครึ่งช้อนโต๊ะ อยู่ที่เราชอบความเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ มะนาวแป้นนะคะ มะนาวแป้นอย่างดีเลย นี่เจ๊ใหญ่จะหั่นเปลือกมะนาวลงไปด้วยนะคะ เวลาเราทานกับข้าวเพื่อลองดูว่าเป็นไง ใส่ต้นหอมซอยลงไปนิดนึงค่ะ นี่เลยค่ะหน้าตาแจ่วป่น ง่ายๆ เรามาลองชิมหมูกันก่อนนะคะ เป็นไงบ้าง ชิมเปล่าๆก่อน ชิมโดยยังไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม อร่อยมากค่ะ อันนี้ลองจิ้มน้ำจิ้มดูนะคะ ตามด้วยข้าวสวยร้อนๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คลิปเจ๊ใหญ่ด้วยนะ บ๊ายบาย